นี่ครับเขากำลังมีการทำบังเกอร์กันนะครับ ที่บริเวณหน้าปราสาท ตาเมือนนะครับตาเมือนโต๊ดนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ตาเมือนธมนะตาเมือนธมนี่ตอนนี้นะครับ รถติดมากๆเลยคุณผู้ชมนู่น นะครับ วันนี้นะครับได้รับทราบข่าวว่ามี ฝั่งกัมพูชานะครับ มากันทั้งหมด 23 บัสเลยนะครับ ตอนนี้นะครับคนไทยนะครับที่จะเข้าไปชมปราสาท ตาเมือนธมจึงรถติดมากๆเลยอย่างที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม ก็กำลังมีการก่อสร้างกันนะครับ รถติดตรงนี้พอดีนะครับเดี๋ยวถ่ายให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ นี่ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อย เรียบร้อยเท่าไหร่นักนะครับ ยิ่งนับวันยิ่งมีความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ ลดความรุนแรงลงเลยนะครับ ฉะนั้นก็ นะครับจึงต้องมีการป้องกันไว้นะครับ ทหารไทยก็ นะครับจะได้มีรู้สึกความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชม นี่ ก็ทำไว้ข้างๆถนนเลยนะครับคุณผู้ชม ทำข้างๆถนนเนี่ยก็ง่ายต่อการเข้ามาหลบนะครับ กรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ ข้างหลังไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปราสาท ตาเมือนโต๊ดนะครับคุณผู้ชมนะครับ ส่วนปราสาทตาเมือนนี่ถึงก่อนนะครับ ถ้าเรามา จากบ้านหนองคนานะครับ ก็จะถึงปราสาทตาเมือนก่อนนะครับ ตามมาด้วย ปราสาทตาเมือนธมนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ปราสาทตาเมือนธมคนก็เยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม ขอไปครับ ถึงปราสาทตาเมือนโต๊ดก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยปราสาทตาเมือนธมนะครับ รถก็ จะ ยกออกมานะครับ เป็นแท่งคอนกรีตนะครับ มีความหนาเลยนะครับ ก็จะยกออกนะครับ รถนี่เรียกว่าเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้าไปโอ้นะครับรถติดมากเลยนะครับวันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชม บางคนก็ขอลงก่อนก็แล้วกันนะครับ <laughs> ลงรถก่อนนะครับ สลับกันเปลี่ยนไปนะครับ นี่ คือผมเป็นคนใกล้ๆในท้องที่แห่งนี้นะครับผมขี่รถมาแป๊บเดียวนะครับ ก็จะถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เลยมาบ่อยหน่อยนะครับ นี่ส่วนท่านใดที่เอาล้อรถมานะครับ ส่วนนี้ก็จะถูกนำมาใช้นะครับ ล้อรถนะครับ จำนวนมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ค่อยๆทยอยเข้าไปนะครับมันรถมันเยอะเนาะนะครับรถมันเยอะรถมันติดนะครับ
หนูน้อง
ร่วมน้ำใจ สู่แนวหน้านะครับรถคันนี้นะครับขนของมานะครับ แนวหน้าก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ มีฐานที่ตั้งมั่นของทหาร ครับผู้ปกป้องอธิปไตยให้กับคนของประเทศไทยของเรา บรรยากาศ สดๆกันเลยนะครับคุณผู้ชม ตัวทหารเนี่ยก็จะเยอะนะครับ
นี้วัวเยอะมาก ได้แล้วเรา
โอ้เยอะเลยนะครับรถ
ด้วย มีรถรอรถ
ยิ่งกว่างานบุญนะครับงานบุญบั้งไฟนี่ก็คนเยอะนะครับอันนี้นะครับ
มียางมุนแบบ
เรียกว่ามา รวมพลังคนไทยนะครับ
ดาวมุนมันมีต้นไม้ด้วย อย่างสวยอ่ะ แล้วก็กันที่ไปค่ะ
ผืนป่าของประเทศไทยนะครับ สายฟงสายไฟถนนเนี่ยเราทำดีนะครับ สาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ตรงบริเวณที่เป็นปราสาทตาเมือนก็ จะมี
ปิดกระจกเลยแม่
ห้องน้ำบริการอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชม คนไหนที่มาท่องเที่ยวนะครับสามารถขี่รถไปจนถึงปราสาทตาเมือนธมได้เลยครับ ทหารคนนี้เป็นลูกครึ่งนะครับผม เคยเห็นเขาออกสื่ออยู่นะครับคนนี้นะครับ เป็นลูกครึ่งนะครับ บางคนก็มันไกลเนาะก็เดินเอานะครับ จอดรถไว้แล้วก็เดินเอาก็มีนะครับ เราก็ค่อยๆขยับไปนะครับ ทีละนิดทีละหน่อย มาเป็นบัสก็มีนะครับทางนู้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับตอนนี้มันรถติดเหลือเกินนะครับ